อันนี้เป็นการแกะสลักของแม่สมเนาะเป็นลายชนบทเนาะแกะมาสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยโอ้ปีนี้ก็หกสิบสี่หกสิบห้าแล้วเนาะหกสี่หกสิบห้าละ
เจ้า
เนี่ยมีความชำนาญขนาดเลย อยู่ที่กาสลาบ้านกิวแลหลวงสับปะตองนะครับแม่สมขอถามหน่อยเถอะมันยังมีคนแกะอยู่ก่อบเดียวนะครับ
เจ้ามีอยู่เจ้า
กะ
เจ้า
แต่รุ่นเราสู้นี่เหลือสักกี่คนเนี่ยเนี่ย
โอ้หลายนะบ้านเนี่ยนะ
กากาอ๋อ
เนี่ยจะเอาไปให้เปิ้นแกะอะไปจ้างคนตัวอะเพราะว่านี่มันจะบัดตอนอะ
นี่มันจะบัตันเนาะ
เจ้าเอาไปจ้างลูกเดียวกันเนี้ย
โอ้แล้วหมดรุ่นนี้เรามีละอ่อนเนี่ยยังมาสนใจก่อน
บ่มีนะ
โอ้แล้วเยอะใดเนี่ย
เนี่ย ก็นอนหนาวอ่ะกลัวจะแสบศูนย์ไปแล้วได้
โอ้น่าเสียดายเนาะ
นะ
สวัสดีครับพี่โนราเนาะ
เจ้า
อันนี้เขาเป็นแกะสลักปีนี้อายุหกสิบสามปีนะครับ
เจ้า
โอ้เงยหน้าพอกันหน่อยล้อพอกล้องกันหน่อยเอ
อืมอื
อ
ม
เนาะเป็นคนหนองหวาย
เจ้า
แกะมาถ้าอย่าสามสิบสี่สิบปีละอ่าเป็นได้พ่องครับประเดี๋ยวงานแกะสลักประเดี๋ยวเนี่ยได้รับความนิยมคึกคืนเนี่ยอย่างเหมือนเมื่อก่อนก่อ
เจ้า บ่ค่อยเหลือแล้วเจ้า
กะโอ
เจ้า
้
ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเจ้ามันเลยบ่ค่อยดีขึ้นมาเนาะเมื่อก่อนนี่ค่ะ โอเคอยู่เนาะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ แขกก็หายไป คนมาแอ่วก็บ่นัก
อืม อืมแล้วเปิ้นฮ้องว่ารุ่นเราสู้เนาะเดี๋ยวนี้เหลือชุดสุดท้ายเนาะ
เหลือสู้สุดท้ายเจ้า
อันนี้เป็นตัวแทนสัมภาษณ์ของชุดสุดท้ายเนาะเออขอถามหน่อยเหรอ
เจ้า เจ้า
บัดเดี๋ยวมีละออนทำงานเรื่องแกะสลักอยู่ก่อ
บ่มีเจ้ารุ่นใหม่นะ
ฮะ กะ
เจ้า
นี่อย่างครับ
เพราะเขาบ่ค่อยเอาอะแต่ละอ่อนนะแต่ใจใจบ่มั่นนะเจ้า
อ๋อ
ใจบ่มั่นแบบแบบเปลี่ยนบ่อย่างใดฮะเปิ้นฮ้องอะบ่บ่ตั้งใจละอะเนาะ
อืม อ๋อครับ
ละอ่อนสมัยใหม่เจ้า
ครับผมอืมจะมามีแล้วเนี่ยเนาะสลาแกสลักบ้านเฮาจบรุ่นนี้รุ่นเราสู้เขานี่เนี่ย
เจ้า เจ้า จบรุ่นนี้รุ่นเราสู้หมดอะ
โอ้ตายแล้วนี่เป็นสุดท้ายแตกกันเนี่ยอ๋อ
เจแล้วกะ
ขัดใจมาอุดหนุนกันเนอะนะ
เจ้าแม่ละ
มีอย่างมาเนาะ
มีอย่างมาเตอะเนาะมาอุดหนุนกันเหียเน้อ
อ่าได้เลยหน้าฝากมาเลยในหน้าฝากชาวบ้านเลยเนาะ
เจ้า
เนี่ยที่เปิ้นตวยมาเนี่ยเปิ้นพ่อหน้าเออจะฝากว่าได้
เออ อืม ขอฝากอันการแกะสลักไว้เนาะ
ครับ
เอามาช่วยอุดหนุนเนาะ
ครับผมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
แล้วจะแล้วจะมามีละไหนตอนนี้กาสลานะกะเจ้า
อุน กาสลาบ้านกิวและหลวง
เจ้า
อำเภอสัปะตองจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ครับผม